หรมและครนต่างกันอย่างไร ส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะจำกันไม่ค่อยได้นะคะ ว่าหรมและครนเนี่ยมันหาต่างกันยังไง เพราะเป็นเรื่องที่เราเคยเรียนกันตั้งแต่สมัยเราอยู่ป.6 กันแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้ครูเดียจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูกันว่าครนและหรมเนี่ยมันหาต่างกันยังไง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย
การหาหรมหรือครนส่วนใหญ่แล้วเราจะนิยมใช้การหารสั้นมากที่สุดค่ะ ซึ่งมีหลักการก็คือ หรมจำนวนเฉพาะที่นำมาเป็นตัวหารจะต้องหารทุกจำนวนลงตัว หากไม่สามารถมีจำนวนเฉพาะใดๆที่หารได้อีกแล้ว การหารสั้นนั้นจะหยุดลงทันทีค่ะ และหรมก็จะเกิดจากการนำตัวหารทุกจำนวนมาคูณกันนั่นเอง ส่วนครนจำนวนเฉพาะที่นำมาเป็นตัวหารจะต้องสามารถหารจำนวนเต็มได้ลงตัวอย่างน้อย2จำนวนขึ้นไป หากไม่สามารถมีจำนวนเฉพาะใดที่หารได้อีกแล้ว การหารสั้นนั้นจะหยุดลงทันที และครนของเราก็จะเกิดจากการนำตัวหารทุกจำนวนและเศษทุกจำนวนมาคูณกันนั่นเองค่ะ
หรมและครนของ 24 30 และ 36 คือเท่าใดนะคะ เราจะใช้วิธีการหารสั้นในการหาทั้งหรมและครนเลยนะคะ อันดับแรกเรามาหาหรมกันก่อนนะคะ หรมของ 24 30 และ 36 จำนวนเฉพาะใดบ้างนะคะ ที่สามารถหารทั้ง 3 จำนวนนี้ได้ลงตัว ซึ่งก็คือ 2 นั่นเองค่ะ 2 12 ได้ 24 2 15 ได้ 30 และ 2 18 ได้ 36 ค่ะ ต่อไป 12 15 และ 18 มีจำนวนเฉพาะใดบ้างคะที่สามารถหารทั้ง 3 จำนวนนี้ได้ลงตัวอีก ซึ่งก็คือ 3 นั่นเองค่ะ 3 4 12 3 5 15 3 6 18 จากนั้น 4 5 และ 6 มีจำนวนเฉพาะใดอีกบ้างคะที่สามารถหารทั้ง 3 จำนวนนี้ได้ลงตัว ซึ่งไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้นการหารสั้นนี้ก็จะหยุดลงทันทีค่ะ และหรมของเราก็จะเกิดจากการนำตัวหารทุกจำนวนมาคูณกันนั่นเองค่ะ หรมของ 24 30 และ 36 ก็คือ 2 คูณ 3 ค่ะ เท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ ต่อไปมาหาครนกันบ้างนะคะ ซึ่งครนเนี่ยจะต่างจากหรมก็คือจำนวนเฉพาะที่นำมาเป็นตัวหารจะต้องหารจำนวนเต็มได้ลงตัวอย่างน้อย 2 จำนวนขึ้นไป ดังนั้นอันดับแรกเราก็มาหากันก่อนว่าจำนวนเฉพาะใดบ้างที่สามารถหารทั้ง 3 จำนวนนี้ได้ลงตัว แล้วค่อยขยับมาเป็น 2 จำนวนนะคะ ครนของ 24 30 และ 36 จำนวนเฉพาะใดบ้างนะคะที่สามารถหารทั้ง 3 จำนวนนี้ได้ลงตัว ซึ่งก็คือ 2 นั่นเองค่ะ 2 12 ได้ 24 2 15 ได้ 30 และ 2 18 ได้ 36 ค่ะ ต่อไป 12 15 และ 18 มีจำนวนเฉพาะใดบ้างคะที่สามารถหารทั้ง 3 จำนวนนี้ได้ลงตัว ซึ่งเราก็เคยหาในการหาหรมแล้วนะคะ ก็คือ 3 นั่นเองค่ะ 3 4 12 3 5 15 3 6 18 จากนั้น 4 5 และ 6 มีจำนวนเฉพาะใดบ้างคะที่หารทั้ง 3 จำนวนนี้ได้ลงตัว ซึ่งไม่มีแล้วนะคะ ถ้าเป็นหรมเนี่ยการหารสั้นก็จะหยุดแค่นี้ค่ะ แต่ครนของเราเขาบอกว่าหารลงตัวอย่างน้อย 2 จำนวนขึ้นไป ดังนั้นเราก็มาหาดูกันที่ 2 จำนวนบ้างนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า 4 และ 6 เนี่ย 2 หารลงตัวนะคะ 2 2 ได้ 4 ส่วน 5 เนี่ย 2 หารไม่ลงตัวดังนั้นดึงมาไว้ที่เดิมค่ะ 2 3 ได้ 6 2 5 และ 3 มีจำนวนเฉพาะใดอีกบ้างคะที่สามารถหารอย่างน้อย 2 จำนวนขึ้นไปได้ลงตัว ซึ่งไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้นการหารสั้นนี้ก็จะหยุดลงทันทีค่ะ และครนของเราก็จะเกิดจากการนำตัวหารทุกตัวและเศษนะคะมาคูณกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นครนของ 24 30 และ 36 ก็คือ 2 คูณ 3 คูณ 2 ค่ะ คูณ 2 คูณ 5 และคูณ 3 เท่ากับ 360 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหรมเนี่ยจะเกิดจากการนำตัวหารทุกจำนวนมาคูณกัน แต่ครนของเราจะเกิดจากการนำตัวหารและเศษมาคูณกันนั่นเองค่ะ
เรามาสรุปพร้อมกันอีกครั้งนะคะ หรมเนี่ยจำนวนเฉพาะที่นำมาหารจะต้องหารทุกจำนวนได้ลงตัว และหรมของเราก็จะเกิดจากการนำตัวหารทุกจำนวนมาคูณกันนั่นเองค่ะ ส่วนครนเนี่ยจำนวนเฉพาะที่นำมาหารจะต้องหารจำนวนเต็มได้ลงตัวอย่างน้อย2จำนวนขึ้นไปค่ะ และครนของเราก็จะเกิดจากการนำตัวหารทุกจำนวนและเศษทุกจำนวนมาคูณกันนั่นเองค่ะ